สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มมาแล้วครับผม วันนี้นะครับพาพี่น้องมา ไทยงัวคอกพี่กุ้งนะครับกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับผม เป็นเครือข่ายของบ่าวหนุ่มนะครับเนาะ ซอยกระเทศซอยกันสายพี่น้องครับพ่อใดพี่น้องที่มีตัวเลือกในการเมืองงัวมาขึ้นนะครับผม วันนี้พาเมืองงัวโคมเมลุงนะครับเนาะสวัสดีครับไอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่กุ้งเจริญทรัพย์นะครับเนาะเจ้าของฟาร์มกุ้งเจริญทรัพย์แม่นบ่
ครับผมครับ เรื่องเปลี่ยนคุมหนังให้เพิ่น
ตัวนี้ครับไอรายละเอียดเป็นจะได้ครับ
แม่ลูกครับ
ผมไม่รู้นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
เป็นว่าฮุตตัน
เนาะครับแต่ปากกาบ่มีใบมันบ่
มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวผมสิเป็นนำใบอยู่
สีไปนำมาใบอยู่เนาะ
ครับ
ลูกหัวตันนะครับผม
ครับ
ลูกตัวนี้เจ้าเดือนครับใบครับ
ลูกตัวนี้สิเขา ประมาณ6 เดือนนี่นะมั้ง
ประมาณ6 เดือนนะครับเนาะ
ครับ6-7 เดือนนี่แหละ
บรรนุ่มสีไลฟังนะครับเด้อจุดเด่นจุดด้อยนะครับ
เป็นงัว เนื้อหนังเต็มที่เลย
จุดเด่น คือเนื้อหนังล่ะ
<laughs> เนื้อหนัง
เนื้อหนัง หนังชัดนะครับเนื้อหนังชัด
ครับกำลังเฮ็ดเขาให้มื้อนี้นี่เฮ็ดใหม่ๆเลยกำลังเฮ็ดเขามื้อนี้
นะครับ
ครับ
เนื้อหนังชัดเจนนะครับเม็ดสีชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
สีบ่ถึงกับเข้มแห้งแต่ว่าเป็นสีแดงเสมอตัวเลยครับบ่ได้เข้มปั้นเม็ดมะขาม
แม่น
เข้มกว่าเม็ดข้าวเปลือกนิดนึงพี่น้องครับ
ครับแต่ จักหน่อยเข้มกว่านี้ครับเบิ่ง
ครับ ง่วงยังหน่อยอยู่ไหนเนาะ
<laughs> มันสิเข้มตามหัวมันนี่ตามคุยหลังมันนี่
นะครับมันยังหน่อยอยู่นะครับ มันกองหานะครับเนาะ ซ้ำ เกือบซ้ำฝ่ามือพี่น้องครับเป็นง่วงหน่อยนะครับเนาะ ส่วนสูงได้ครับหลวงลูกเพิ่นตัวใดครับนี่
สูงประมาณ125นี่แหละครับ
125นะครับเนาะ
120ถึง125นี่แหละ
นะครับเครื่องกำลังออกนะครับเนาะเครื่องกำลังสิมานะครับเดี๋ยวมึงช่วงล่างนะครับ
ครับ เลิก
มึงช่วงล่างนะครับเนาะ
แต่บื้อนี่เป็นบื้อก้นหอยเด้อครับมันสิใหญ่อยู่หม่องนี่บ่แม่นบื้อจุนเด้อบ่แม่นสะดือจุน เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเป็นงัวมีตำหนิ
ครับผม ก็ มีตรงนี้ได้เนาะ
บ่ครับย่างเบิ่งปุ๊บย่าง
นะครับ อันนี้คือตัวลูกคนนะครับผม ประเด็นนี้15มึงแม่ต่อนะครับเนาะ
เป็นพ่อแม่
แม่นี่เป็นไทยผสมนะครับเนาะ
ครับ
แม่ในสูงเท่าไหร่ครับไปครบสูงแม่เพื่อนครับ
สูงประมาณ140ครับ
ประมาณ140นะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่ครับสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับผม
น้ำนมดี
น้ำนมดีนะครับ งัวนี่บจอยนะครับงัวอ้วนนะครับผมบจอยนะครับเนาะ
ครับ
งัวถือว่าอ้วนสมบูรณ์อยู่นะครับผม กกหางยาวนะครับหางยาวเกือบหลักดีพี่น้องครับพี่
ฮัลโหล
นะครับเนาะ แม่นี่มีตำนงตรงนี้ป่ะครับไป
ว้าครับ
ผมมีนะครับเนาะ หลังยาวงามนะครับตามสไตล์งัวไทยผสมนะครับเนาะ
มันให้ลูกยังดาวเลยไหม
ก็ แม่ ให้ลูกเต็มสปีดนะครับเนาะให้ลูกดีนะ
มึงเดียวลูกมันดิ
มึงถ่ายลูกก็แม่นะครับเนาะ แม่ตัวนี้เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
ตัวใดครับ
ตัวนี้นี่ครับ
ลูกสอง
ลูกสองนะครับเนาะ
ลูกสามในท้องตรวจท้องแล้ว
อ๋อสมแล้วสมพอได้ครับ
อุลตราซาวด์วังเซาผสมปีศาจแดง PZ130
ปีศาจแดงสมได้จะเดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
ท้องได้เนาะติดเนาะ
ท้อง
สำว่าสามตัวนะครับที่นี่
สามตัวครับซื้อสองได้สาม
นะครับผม ตัวท้องเรียบร้อยนะครับผสมเจ้าปีศาจแดง PZ130นะครับเนาะอายุครรภ์ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ
2 เดือนครับ
ครับ2 เดือน
สมเดือนสิงหามาอุลตราซาวด์วังเศร้านี่
ลูก
หมออุลตราซาวด์วังเศร้านี่
โอ้ยพี่นะครับมึงฝีมือการใจรู้นะครับเนาะ ถือว่าชัดเจนนะครับผมอ่ะที่นี่มาฟังราคาไอครับโคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
145,000ครับ
145,000 บาทนะครับผม
ซื้อสองได้สาม
รับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่น
โอ้ผม
เขาก็เฮ็ดให้แล้วครับวังเสาร์นี่
มึงส่งเหลือคุมก็ไล่คุมอยู่ได้
แม่นวังเสาร์นี่เฮ็ดเขาระเบิดโครงสร้างลูกแล้วก็อุลตราซาวด์แม่วังเสาร์นี่เฮ็ด
นะครับ นะครับ 145,000
ครับผม
นะครับขอเบอร์โทรนะครับ
062
062
268
268
0039
0039นะครับเนาะ
ครับ
หรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาเมืองงัวอยู่ฟาร์มอยู่ขอนะครับผม พิกัดนะครับบ้านหนองคำนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะตอนนี้ฟาร์มใหม่กับจดที่เป็นอะไรไหมบ้างครับ
จดแล้วครับเป็นขึ้นทะก็คือเป็นของสมาคมครับเป็นสมาชิกสมาคมบำรุงพันธุ์บรามันนะ
เป็นฟาร์ม ครับ ครับง่ายมาเป็นฟาร์มเถื่อนแล้วนะเนาะ
บ่
เป็นฟาร์มมีใบ
ครับ 9KM ก็เตรียมจด
ประกอบการแล้วนะครับผม
F ได้เลยครับนี่ว่าหน่อยซุนี้
นะครับผม
ถ้าบ่ทันได้ขายผมก็จด F ครับหน่อย
สุดยอดนะครับ
งาม
โอ้ฝีมือ
มักว่าแม่มันจ่ายลูกงามนะ
สุดยอดนะครับฝีมือการใจหลวงนะครับเนาะ
งัวที่มันจ่ายลูกงามนี่มันก็หายาก มันบ่ได้มีทุกโต
นะครับผม พี่น้องครับมากระฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมสนใจก็โทรพูดคุยกับเจ้าของงัวมานะครับเนาะบ่าวหนุ่มเป็นแค่สื่อกลางนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องของบ่าวหนุ่มนะครับผมฝากติดตามทั้งสองช่องนะครับเนาะช่องบ่าวหนุ่มอีสาน
ครับ
Channel และก็ช่องบ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเป็นทีมงานในกันได้เนาะ
อีสานลางส่งฟรี
ครับอีสานล่างส่งฟรีนะครับ ส่งทางอื่นอย่าคิดตามระยะทางเนาะครับเนาะ
ครับแต่ถ้าแถวขอนแก่นสารคามทางยังกะยังฟรีอยู่แต่ถ้าเลยขึ้นไปแถวบึงกาฬหนองคาย
ยังฟรีอยู่
พวกนี้ก็สิคิดแหน่จักหน่อยค่าน้ำมัน มันไกลนะครับ
โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณอะไรครับไอ้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ